ห้องบ้านเลขที่อ่าห้องนะคะแปดทับสี่เก้าทำไมยังไม่มีคนมาเช่านะคะ อย่างที่พี่บอกไปไพ่มันจะต่อเนื่องกันคือถ้าหนูทำนะคะ ถ้าหนูทำหนูไหว้นะคะ เนี่ย ทำให้สรรพสิ่งที่อยู่ในที่ดิน อยู่ในห้องของเราเนี่ย หรือว่าเป็นเจ้าที่เจ้าทางวิญญาณสัมภเวสีมีความสุขเมื่อไหร่เนี่ย เนี่ย หนูจะได้รับเงินเมื่อนั้นนะคะ เราอ่ะต้องดูแลท่านเจ้าที่ทนุบำรุงท่าน ถวายน้ำถวายอาหาร ถวายผลไม้บ้างนะคะ ส่วนวิญญาณสัมภเวสีเนี่ยก็คือมาถวายข้างนอก หรือมาไหว้ เรียกว่ามาไหว้ดีกว่ามาไหว้ข้างนอกนะคะ รายละเอียดถ้าอยากได้เดี๋ยวพี่บอกให้นะคะ อดทนนิดนึงทำนิดนึงนะคะ ให้เขานิดนึงนะคะ เนี่ยบางทีแบบ เนี่ยเขาอยากได้เนี่ยของไหว้เป็นน้ำเป็นอะไรแบบเนี้ยนะคะ แต่ว่าเราไม่ค่อยได้ทำเท่าไหร่ไหมคะ นะคะ เหมือนเขาก็ยังขาดอยู่เนี่ย เนี่ย อันนี้คือหมายถึงว่าถวายน้ำบ้างอะไรบ้างนะ เนี่ยถ้วยน้ำก็มาเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราทำแล้วเนี่ยเงินเนี่ยมันจะงอกเงยเห็นไหมคะ จะมีคนมากมายเนี่ยจะเข้ามาเป็นครอบครัวเป็นคู่รักเป็นคนทำงานนะคะ เนี่ยจะเข้ามาเช่าบ้านของเราที่ยังว่างอยู่นะคะ